ปิดแปดโมงแลง
อ๋อแปดโมงแรงถ้าถ้าท้าโซเอลดิ
แตงกวาสาวงาม
ไอ้กายจะกีบเนี่ย
สิบพันโอ้โห
ได้เยอะได้เยอะ โอ้ เช้านี้เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เดินทางต่อ เอ้ย <laughs> ป่ะพร้อมไหมจ๊ะ ครับ คุณแม่ก็เตรียมพร้อมแล้วครับหัวหมูทะลวงฟันของเราครับ <laughs> ครับ
นี่ ปกติไม้สาคู
ข้าวจีหนึ่งอัน หลังจากที่เรากินอาหารมื้อเช้าแสนอร่อยเราก็มาแวะร้านกาแฟนะครับโอ้โห ร้านตกแต่งด้วยความสวยงาม
กาแฟเชิญค่ะ
ครับโอ้โหนี่สาวไหนเนี่ย
สาวขายกาแฟ
<laughs> ป่ะ
กาแฟดำ
โอ้บรรยากาศดีครับเนี่ย เช้าๆนี้ต้องมาจิบ เติมคาเฟอีนให้กับร่างกายครับเนี่ยคุณแม่กับน้องแป้งก็สั่งละ
กินทุเรียนไหมคะ
โอ้สั่งหลายอย่างเนาะ
หลายเลยนะ
<laughs> นี่การชง ผู้สาวร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย แปดโมงเจ้า ปิดเก้าโมงแรง
ปิดแปดโมงแลง
อ๋อแปดโมงแรงอ๋อ
มีข้าวปุ้นกะหรี่ปั๊บเอากะหรี่ไหมคะ มีบล็อก
ฮะ
มีแต่ไม่ เห็นมีนะ
อุ้ย ร้อนร้อน มือไม่เอา ร้อนเลย
เห็นเอาบอก
อิ่ม อิ่มแล้วบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วอิ่มกักขนาดเลย
โอ้ยมีบิวคิวด้วย
มีขนมอะไรต่างๆมากมาย
มันเย็นๆเนาะ หนาว เผือกก็ได้กินอะแป๊ะ กินเผือกอร่อยไหม
น้องแป้งบอกว่าจะกินนมร้อนแต่ได้นมเย็น ได้อยู่เนาะ <laughs> ได้อยู่
เอาเผือก หวานหวาน
โอ้คนนี้ยังสั่งอะไรเด้อสั่งอะไรนะ
สั่งหมดนี่เลยค่ะ
สั่งหมดเลย
สั่งอันกลางอันข้าวปุ้นกะหรี่ให้เพี้ยนแน่ละ
โอ้โหกินได้อยู่เลยเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ยหนาว ตอนหน้าตามแต่งเนาะทานเช้ากันเนาะ พี่เบียร์เราดูเค้กนี้
ไหน
เค้กนี่กี่บาทคะกี่พันคะนี่
อ๋อคนนี้เค้กเลยนะ
เค้กน้อยหนาวะพี่แน่ว่ากี่บาทคะ
ราคาราคาเท่าไหร่
สิบห้าพัน หกสิบเนาะ น่ากินอ่ะ
อ่ะ
ข้างในเป็นสีขาวเนาะชาเขียวบ๊
หน่อย
รสชาเขียวบ๊
ข้างในเป็นสีขาว
ใช้ไฟฟ้าเลยน้องแป้ง
สีขาว
อิ่มอยู่เลย
อ่าครับ
อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่ม
ไม่เป็นไรเนาะ
ได้อยู่
ไม่มีเพลงเลยเนาะชอบเนาะ
โอ้ ครัวคุณเอี้ยงสั่งเผือก
อืมอร่อยมากนัวลิ้นฟินฟินเฟอร์
ฟินใช่ไหมนัวลิ้นเนาะ อร่อย
ร้านอ่านว่าอะไรไม่รู้นะคะ พี่โอ
โอเว่นหรือเปล่า
โอเว่น
เว่นคอฟฟี่อร่อยมากค่ะ
โอเว่นคอฟฟี่แล้วก็ครูแน่เมื่อกี้ให้ข้อมูลใน vlog ไปบอกว่ากาแฟที่นี่ขึ้นชื่อครับเป็นกาแฟปากช่องใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
แล้วก็เขาปลูกว่ามันจะเป็นอ่าได้แร่ธาตุอะไรต่างๆเนาะ
ใช่มันมันจะเป็น คือเรื่องเรื่องคือเขาจะปลูกที่ที่ราบสูงบริเวณ คือวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องไป
ครับ
ตากฟางตากเยอะเนี่ยมันจะเป็นโซนบริเวณแต่จริงแล้วคือมันจะเป็นแนวภูเขาต่างๆที่อยู่ในเหนือพื้นที่ที่เราจะไปแหละแต่ว่ากาแฟเขาจะปลูกแนวที่เป็นแนวเขาซึ่งเขาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็น
อืม
ภูเขาไฟสมัยก่อนอ่ะ
ครับครับ
เออมันจะปลูกที่สูงมันเหมือนปากปล่องภูเขาไฟเงี้ยมันทำให้แร่ธาตุอ่ะค่อนข้างจะมีมากมายเลย
อ่ะ ครับ
เขาก็เลยเอากาแฟมาปลูก
อืม
ที่นี่แต่ว่าไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะคือเขาจะต้องมีการดูแล อย่างเช่นหมูต้นขี้เหล็กอ่ะเพื่อคุมไม่ให้ไอ้ ต้นกาแฟร้อนเงี้ย
ครับ
แล้วก็มันจะมีการดูแลเป็นอย่างดีอ่ะเออเป็นเป็นของเจ๊ดาวเรืองอ่ะที่เวลาเข้ามาปักเซก็จะเห็นคฤหาสน์หลังเบ้อเร่อข้ามสะพานมาสังเกตนะ
อืม อ่า ครับ
ตอนแรกเราก็นึกว่าคาสิโน
<laughs> จริงๆไม่ใช่
เป็นเป็นเป็นบ้านของเอ่อเจ๊ดาวเรืองซึ่งเป็นเจ้าของตลาดที่เราไปดูปลาดูอะไรนั่นน่ะคือเจ้าของตลาด
อื ม
อะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็โอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ไปนะโอ้โห สุดยอดแต่ว่าเราไม่ได้ไปตอนแรกว่าเราจะไปช็อปที่ตรง
ครับ
ด่านชายแดนอะ
ครับ
ล่าอย่างหนักแต่ก็คือไม่เป็นไรจะมาใหม่ได้
อืม ได้ครับ
เออนะได้กินกาแฟเขาไปแล้วก็จบแล้ว
โอ้โหคือเหมือนเหมือนมาถึงที่แล้วเนาะมาถึงที่นี่แล้วว่ากาแฟเขาอร่อย
ใช่ ครับ
น้องแป้งก็สั่งนมเย็นไปครับเนี่ยโอ้โห
ครับ
พี่ลองชิมดูอร่อยเวอร์
จ้า
จืดใจ
<laughs> อะไรค่ะ
อ่า
นี่นี่อันนี้ก็อร่อยเผือกนี่ใช่
พี่เบียร์ดูดหมดเลยค่ะนี่
โอ้
อ่ะเราได้ข้อมูลร้าน
ดูดนมหมดเลยค่ะ
เหมือนกันเลยเวลาพี่แม่กินก็หมดเลย
กาแฟ กาแฟขึ้นชื่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะรอน้องนาไปที่บ้านเนาะเขาทำบุญกันอยู่ครับ
ใช่แล้ว
สิบเอ็ดโมงโอ้โหบรรยากาศ
ยอด
โอ้โหคาปูชิโน่เย็น
ลำแต่แต่เจ้านี
อือหือดูดูดู
่ ดูสีเจ้าเข้มข้นมาก
ครับ อ่ะ ชิมให้เพื่อนรับชมครับ
เนี่ยแสงเข้าตรงนี้เจอ
อื้อหือ กาแฟอร่อยจริงๆยอมรับเลยครับพอๆกับอเมซอนเลยเนาะ
นัวเนาะ อร่อยเลย
นี่ที่บ้านใครอะ
พี่ไม่รู้
ละมุนลิ้นเนาะ
ละมุนลิ้นมากเลยอะกาแฟที่นี่ถ้าเกิดมาปากเซเขาแนะนำให้มาชิมครับ
หอม
อร่อยจริงๆ
โอเว่นคอฟฟี่ ฟรี สุดยอดเนาะ
ครับ
คนทรงก็งามงาม
ชื่ออย่างเจ้า
คนทรงก็งามงาม
ชื่ออย่างน้องสาว
เอ้ย
ฮะ ชื่อน้อย
โอ้น้อย
น้องน้อย
โอ้ พี่มาก คนเดียวนะไม่ใช่พี่นะ
นะน้องน้อยคนชงกาแฟครับน่ารักครับ
อร่อยมาก แซ่บหลาย จ้า
จ้า อ่ะเรามาที่วัดมาหาน้องตูนาเนาะ
เอาบ่นอนอยู่หันบ่
เนาะ ฮะ
ฮะ
ไปกลับบ่เรื่องไปกลับเนาะ
ไปครับ เออ
ไปกลับสิจ้าไปเช้ากลับเย็นทันอยู่
เอาเจ้าจะนอนกะ
เดี๋ยวให้นอนอยู่คนเดียวเดี๋ยวพี่เอามาก่อน
เอาถ้าเจ้าจะนอนก็นอนได้
ไปเปลี่ยนสิ้นไหนดูมาดูชุดสิ้นนี่มาดูสิ้นกับเสื้อนี่
มาก่อนมานี่ก่อน
ชมมาโชว์ความงามให้เบิ่งหน่อยดิเออชื่นใจทำตาหวานด้วย หารับยาก
ว้าว
เผยโอเคไปเปลี่ยนผ้าได้แล้ว
งามเนาะโอ้
โน่นนะห้องนอนเลย
สูงกับใส่รองเท้าสูงแฮมนะ
เออ
โอเค
แลน
เสร็จหรือยัง รออยู่นานแล้วเด้อ
อ่ะมาแววโอ้โ
แล้ว
ว้าวนางแบบ
ห เขาเขาโพสท่าหนึ่งท่าดิท่าไหนก็ได้
โคตรท่าก็ท่าไหนก็ได้ที่เด็ด
ท่าท่าท้าโซเอลดิ
ยกขาเลย ไปหรือยัง้เนี่ยกี่โมงแล้ว
โอ ดีแล้วเอาสร้างมา
ใคร
ฮะ
ไปดิ
โอ้แม่สวัสดีค่ะ
พ่อแม่อะ
โอ้ยแม่
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกครับ
แม่ ไปไปเที่ยวน้ำตก
นะน้ำตกอีหยังนะ
ไปทางปากซอง
ปากบ้าตาเรื่อง
ตาดฟ้านตาดเนี้ยพระสวมเลาะเลาะไป
อืม ชอบไปบ่อยบ่
ไปอยู่
ไปบ่อยไปกับไผ
อย่าถาม จำไม่ได้
<laughs> ไปหลายหลายคน
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อน
กับพ่อแม่นี่
อ๋อ
อืมเด็กดีไปกับพ่อแม่
จริงบ่
แต่โปรไฟล์ไม่ใช่เลย
<laughs> ค่อยไม่อยากเชื่อเลย <laughs>
พร้อมพร้อมแล้ว
เฮ็ดจังซี่ว่าแบ่ง
ขาดหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยรองเท้าโอ้โหขาดหมด
ไหน โอ้ยของน้องแม่อันข้างในมันไปไหนแล้วอะพี่
เออ
สีชมพูข้างในมันอะ
เป็นไรใส่ไปก่อน
ไปใส่ได้ยังไง
เออ
อ๋อสีชมพูมันอยู่นี่
โอ้โห ข้างคู่เท่าไหร่เนี่ย
สามพัน
โอ้
แล้วแม่เพิ่งจะซักมาเมื่อวานเอาลูก
เรียบร้อย
แต่ของน้องแม่ทำไมเป็น
เอ็นดูรับเว้ย
ของน้องแม่ก็ราคาถูกกว่า
ทำไมไม่เอาไว้ข้างบนน่ะ
เอาไว้บนแล้วนะ
มากัด
<laughs> เรียบร้อย <laughs> ดูรับเว้ย
เฮ้ยทำไมของพี่เป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม <laughs>
เฮ้ยของน้องแม่ยังใส่ได้อยู่เอ๊ะแต่เป็นน้ำลายมันหมดไปล้างมือใหม่
เรียบร้อยครับ อืม ไปกระโดนคู่ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งข้างซ้ายมันจัดเมื่อวานมันกัดเลย
อืม โอ้โห โดนมาน้องนาจัดไปแล้วครับ โอ้ เอ็นดูปลาล้ำปลาเหลือ <laughs> เศร้าใจครับดู <laughs> ว่ะ
เอาไหนมาใส่นี่
อืม สัมภาษณ์น้องนาหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ <laughs> ดู
หมากัด
หมากัดเนาะหมาไพ่บอ
หมาตัวสีดำนี่
หมาหมาเจ้าใช่ไหม
อีปีเอาไว้ตั้งบนแล้วนะน้อง
โดย กัดเกือบพี่เอียงขาดเลยเสียดายเนาะ
เสียดายเนาะ
นี่มันจะมาต่อ
เรียบร้อย นึกว่าไอ้ตัวขาวเนี่ย
<laughs> หนูแค่นี้จะต่อกันนี่
ต่อได้บอ
โอ้
มัดได้อยู่แต่ว่า
โอ้โหเรียบร้อยฮะอ่ะหมาน้องนาเขาชอบกัดของแพงฮะ
ของน้องแป้งมันไม่กัดนะ
คู่คู่เท่าไหร่นะ
สามพันห้า
โอ้โห เรียบร้อยฮะ
เป็นสังเท่เท่เท่
เอ้ย
เฮ้ย อะไร อะไรมันจ้องหน้ากัน
เป็นสังซื้อใหม่
ใจเย็น
เนาะ
เอ้ย
น้ำตา
อยากได้ของใหม่พี่
น้ำลายน้ำลายน้ำตาตกในอยู่
เออ ทำไมจ้องหน้าเหรอเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้จ้องหน้าใช่ไหม
เออ มันจ้องหน้า
เฮ้ยน้ำลายเยอะมากเลย
อ่ะ
เออใช่อันนี้ก็น้ำลายมันนะทำไงอะ
โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางดีกว่าเนาะ ตรงไป ก็
เราจะไปน้ำตกตาดฟาน
เฮ้ยใช่เหรอ
แมน ไปโหนสลิงจิบกาแฟกลางน้ำตกหรือเปล่า
น้ำตก
ตาดฟาน
เลย
ตาดยวง
มีหลายทีทางไปปากซองมีหลายทีน้ำตก แวะไปทีละทีละทีเนาะ
จัดไปค่ะ
เย่ ซอสเกิบใหม่ตุ้ย
<laughs> ไปเลยนำไปเลย
ที่เห็นร้านอาดิดาสตัวอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแว่เนาะ
ชอบมาให้ใจของขาด มันปิ้งมาแวะเนาะ
จัดไป
เย่ แตงกวาไปกิน แตงกวาสาวงาม <laughs> โอ้อาย
เนี่ยจะจ่าย ข้าวโพดเลยไม่น่ากินจังเลยไม่แตงนี่ว่ะ
อะไรแตงกวา
แตงให้ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงจักบาท
ห้าพัน
พี่นี่
มาไปแตง
ห้าพัน
สิบพันเนี่ย สิบพัน
พันยาเส้นใหญ่หาไม่ได้ประเทศไทย
สิบพัน
ครับ
สี่สิบบาทป้า
เป็นพันอะไรเนี่ย
ด เอาไปตำเนาะ
ครับ
เฮ้ยกัดกินเล่นเล่น
ขออนุญาตเบิ่งจังหน่อยแน่น้อง
สิบพันน้องแป้ง
ไก่จักบาทเนี่ยไอ้ไก่จักกีบเนี่ย
สาว
สิบพัน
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 โดยห้าพัน
ห้าพัน
อาโน
โอ้
เก้าบาท
เอาเล็กหรือเอาใหญ่
นะ
เอาเล็กหรือเอาใหญ่ดีคะ
นี่ชอบได้ชอบใหญ่ โอเคก็จัดไป
<laughs>
เยอะไปไหม
เอาห่านสองเอาเดี๋ยวกินไม่หมดนะ
เอาไปตำเนาะนะเนาะ
โดยไปตาม
ตำวันนี้เข้าดาวให้เบียร์แวะซื้อแตงกวาค่ะ
โอ
เออตำแตง
้ <laughs>
เอาแพะไทยได้ปะ
ได้
อ่าเฮ้ยตังพี่ดิแต้ตัง
อ่าตั้งนี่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 ตั้งตั้งกีบตั้งกีบ
ก่อน
เดี๋ยวเราจะกินใจ
อาจจะส่ง ถุงเดียว
เดี๋ยวพอครับ
เยอะไปปะ
เฮ้ยแต่ว่ามีไทยด้วยอ่ะ
เอาเอาตังกีบใจดีกว่า
ตั้งกีบใจไหม
เดี๋ยวนี้แสนเดียว สาวเอา
เอาตังแสนพอดีกว่า
ใบเซ็นก็พอแล้วเราเอาตั้งแสนก็ได้เนาะ
เอาใบสุดท้าย
นะ
นะ
วันนี้นาจะได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ไอ้นาเล่นเฟซบุ๊กแล้วลืมตายนะ
ไปซื้อแตงกวาครับ
นี่อ่า
<laughs>
ลูกสาวก็งาม
งามหลาย
ก็เป็นไหนบ่
โอ้โห
ได้เยอะได้เยอะ
โอ้
โอ้โหงามมากเลย
ฝาแฝดหรือเปล่านี่
ว่า
มัวฝาแฝดบ่มัว
อ๋อเป็นหมู
โมเดียวกัน
เลยอันนี้อยู่บ้านไหนกันบ้างครับเนี่ย
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
รัก
บ้านไหนอ่ะ
รักจิ๊บ
นี่แหละ
เคยตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่กล้าแวะ
นะ
วันนี้นะ
<laughs>
วันนี้ขอแวะด้วย ตอนนี้แน่สดๆเนาะ
อ้าว มาแล้วครับเพื่อนครับ
ออกเฟซสาวเรื่อยๆเลยเนาะเออ
ห้าพัน
โอ้ยอ้ายเนี่ยบอกเนาะ
บ่ธรรมดาเด้อเราอ่ะ
เอาสิครับ
อืม
นะ
ขอแต่เฟซสาวเรื่อยๆเลย
แต่พี่ด้วยนะ
เออ
ชื่นใจนะไม่ชื่นใจตรงไหน
กินที่ร้านเลยไหม
ฮะ
แตงกวาหน้าร้าน
ไอ้นาชิมแตงกวาโชว์นี่ไหนๆเป็นลูกค้าแล้วมา
โอ้
นานี่บอกว่าเป็นนางเอกช่องพี่จังเลยนะ
ล่างแล้วบอก ประทานล่างเด้อ
อ่ะสีสันข้างทางครับก่อนเดินทางฮะ
มียาป่ะ ไม่ปลูกแล้วนี่มียาไหมเนี่ย งงแล้ว อาจจะทำก่อนปลูกเองมากสาวสวนแตง โอ้โห นึกว่าปลูกแตงจะได้ไปเที่ยวที่บ้านซะหน่อย
บ้านอยู่ไหน บ้าน
อยู่นี่แหละ
อ๋อแถวๆนี้เหรอแมนไม่คิดว่าอยู่ตรงนี้
โอ้
เฮ้ย
โหโห ไปกินไข่มุกมาเลยไงจ๊ะไข่มุกขนาดนั้นน่ะ
<laughs> เขาถูกใจเขาถูกใจนะสาวถูกใจมุกน้องแป้งครับเออ
พอใจยังนะ ขอบใจหน่อยเด้อ
ใจไหนเด้อ
เดี๋ยวไปแถวไปนี่ก่อน
แอดเฟซยัง
ขอบคุณครับนะเดี๋ยวเรา
ขอบใจหลายเด้อ
แม่
เด้อ
นี่
เอามามามา
ไปถ่ายพี่คนถ่ายรูปหน่อยไปไอ้ไอ้น้องแป้งไปนะ
นั่งนี่แหละมานั่งนี่
เอา
เออมันมันสักที
ไปแยกไปด้วยกันไปไปไปนั่งคนเยอะๆไปไปสาวๆ
เอาสีเหลืองแล้วเหรอ
เราก็นี่
เอาเอากล้องนี้ก่อนเนี่ย
เออกล้องแม่
อ่ะกล้องไปก่อน
หนึ่งสอง
กล้องนี้มากกล้องนี้มาขอกล้องนี้มาขอกล้องนี้มา
โอ้โห งามหลายงามหลาย
มาก โอ้ยเขาถูกใจ
ไหน
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยถูกใจกล้องหรือถูกใจเราเนี่ยเออ
ครับพี่เซลฟี่อยู่
งามหลายงามหลาย
หนึ่งสองสาม แป๊ะ
ส่งให้แน่เด้อ อ๋อส่งให้
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วครับสุดยอด
น้องเอี้ยงพี่ฝากหน่อยดิ
ตลกละวันนี้ตลก ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายรูปไว้ทีถ้าถ่ายไม่สวยเขาบอกน้องขออนุญาตหน่อยนะเอี้ยงนะ
ถ่ายให้ออกสีเหลืองมาเนอะ
เออ
นางได้เทเนาะ นางได้เทโอ้ยเอาไปบักแตงนี่
เท่ๆวะ
โอ้ไปกับพังไม่คุ้มค่าที่มันซื้อแตงเลยไง
ตาเดียวกันเดี๋ยว นางเดียว
ไปได้ก่อน
ไปเฟซยัง
ใส่แล้ว
ได้แล้ว
สาวคนสวย
สาวคนสวยเนาะ สาวบ้านใดนี่
รักซิป
ลักซิปโอ้สาวลักซิปงามเนาะ <laughs> นาได้เฟซนะครับโอ้โห
เออแต่งอะไรวะ อะไรวะ อะไรตัวนี้ว่าเสีย
เด้อ ไปก่อนโอ้ยลุกไม่ได้นะ
อ่ะแวะเติมน้ำมันครับก่อนเดินทางครับโอ้โห
โอ้ลูก กระต้งอะไรเหรอ กระติบข้าว
เครื่องจักสาน
ใหญ่มาก
กลุ่มเล้าไก่ ไก่
โกเปิ้ลโกเปิ้ล ไทยยังไงเนี่ย